เบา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  นี่เขากำลังตั้งคลองถมตลาดคลองถมนางรอง บ่ายสองเริ่มตั้งกันแล้วครับตลาดนี้ค่อนข้างใหญ่เลยครับนี่
วันนี้คันหนึ่งแฟนเอามา
กาแฟโบราณนี่ครับเมื่อกี้ก็ อุดหนุนไปแก้วหนึ่งไม่รู้อะไรนะโค้กมั้ง
ครับ
<laughs> ขายดีไหมครับนี่
พอได้อยู่ครับ
นี่
พอได้ไม่
พอได้ขายอะไรมั่งนะ
ผมขายลูกชิ้นด้วยครับ
ลูกชิ้นด้วย ลูกชิ้นด้วยน้ำด้วย
แฟน มา
นี่ครับ กาแฟโบราณ วันหนึ่ง ขายนี่ได้วันเท่าไหร่ครับนี่
มันมันแล้วแต่ครับแล้วแต่อากาศ
ขั้นต่ำขั้นต่ำ
แล้วแต่อากาศ
ขั้นต่ำ
อากาศร้อนๆก็พอได้อยู่
ขั้นต่ำเท่าไหร่ครับ
ก็ไม่ ขั้นต่ำเลยก็ อย่างน้อย ก็ไม่ไม่ไม่ขาด
พัน
หักไปแล้วนะก็ไม่ขาดสามสี่ร้อยก็อยู่ได้
โอ้
ก็เหลือสามสี่ร้อยค่าเลข
เหลือสามสี่ร้อย อยู่ได้เหรอพี่ยุคนี้
อยู่ได้อยู่พออยู่ได้อยู่สามสี่ร้อยหักค่าหักหักค่าของทุกอย่าง
<laughs> นี่ อ๋อหักค่าของเหลือ
เหลือสามสี่ร้อยก็พออยู่ได้
สามสี่ร้อย
ครับ
โอ
ก็พออยู่ได้
โอเคโอเคนี่ ของผมก็หักอยู่แล้ววันละห้าร้อยเองนี่ มาแล้วมั้งนั่น นี่ ของผมนี่วิ่งหนึ่ง วันหนึ่งเหลือห้าร้อยเอง <laughs> เบาเบาเขาขายน้ำ เออ ไปด้วย เอประตูเหมือนปิดไม่ปิดไม่สนิท สวัสดีครับ ทำไมประตูเหมือนปิดไม่สนิท ใครขึ้นบ่
ไป รถมันแรงเกิน
โอ้ยดอก
ไม่ได้ขึ้น
ฮะ
ไม่มีใครขึ้นเลย
บ่
ครับ
ไม่มีอะไรขึ้นทำไมมันเหมือนปิดไม่สนิทได้เปิดประตูไหมเนี่ย
สงสัยมันอยากได้หัวใหม่แล้วมั้ง
เนี่ยโอ้นี่ใส่แว่นขับรถด้วยเหรอ
ครับเหมือนพี่ไง
นี่ เออ
สิบเที่ยวแล้ว
สิบแล้ว น้อยแท้
อืม
นำเที่ยวหน่อยสิขับรถอ่ะ
พูดเองนะ
เอ้ย
ไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยเหรอ
ครับ
โอ้อันนี้มันเรื่อยๆเหรอเนี่ย ขับเร็วอยู่นะเนี่ย
เอา ปล่อยไหลแล้วเนี่ย
โอ้ โหนี่สูตรไหนปล่อยไหลนี่
สูตรชันพีครับ
เหรอ
ครับ
อืม
นี่ไงเราก็ไม่ต้องมา ยังไงก็ต้องบีกอยู่แล้ว
ไง
แล้วก็ปล่อยไหลเลย
อืม
แล้วพี่เป็นอะไรยืนดูเลยร้านกาแฟครับ
ก็ว่าจะเปลี่ยนอาชีพไหม
<laughs> กาแฟโบราณเลยพี่
เออใช่ของเราเป็นกาแฟทันสมัย
กาแฟ เนี่ยกำลังจะพูดเลย
อืม นี่ขับเป็นวันที่สองแล้วนะนี่
ครับ
วันละสองร้อยยังสู้ขับอีกโอ้เนาะ
เอาวันละห้าโอ้ค่าตัวผมวันละพันห้าดิ
นี่สู้จอดรถตัวเองมาขับรถครับรับจ้างขับรถเพราะว่าวิ่งไม่ค่อยเหลือ
เหลือ
อ๋อเหลือว่ะ
เหลือเหลืออยู่ครับ
นี่
เหลือแต่ขี้
<laughs> หยอกหยอก ขับรถเป่ากงเป่ากองมาไหมเอ้า เฮ้ย อันนี้รถใครนี่
คุณคุ้นว่ะ
เอ้าใครขับ ฮะ
ไอ้มันมีรีโมทสั่งแบบ
เอาขับไปบลูทูธเหรอ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
ขับบลูทูธ
เหรอ
ครับ
เฮ้ยดีเลยเอ็งขับคันนี้เลยงั้นน่ะ
<laughs>
อืม เออ วันนี้ก็อีกสองคันเลยเว้ย อันนี้ปล่อยให้รับผิดชอบเลยนะ
ผมเหรอ
อ่า
ได้
เงินก็เคลียร์ให้มันตรงๆหน่อยนะเงินน่ะ
ก็คือเขาเข้าเป๋าผม
เออเข้ากระเป๋าพี่ก่อนก็ได้เออเสร็จก็เข้า
พูดเล่นแต่ผมโอนให้
กระเป๋าพี่ต่อ โอ้
อันนั้นน่าเขาน่าจะตัดสิ้นเดือนนั่นเลย
เดี๋ยว
ครับ
ขับดีไหม
ดีครับไม่ได้ขับดีพี่ขับรถอะ
เอาเหรอ ขายต่อขายต่อเอาไหมขายให้
เอาอีกแล้ว
นี่
เท่าไหร่
เอ
แปดสิบ่
อโอ้คันนี้ ไม่ขายไม่ขายอืม
อันนี้เก็บไว้เถอะ
ให้สองล้านก็ไม่ขายคันนี้
โว้ย
อืม
เบอร์หนึ่งเนาะคันนี้
เอ้ยเบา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 เบรกอยู่ไหมเนี่ยเอ้ย โอ้อันตรายเลย
โอ้มาไม่
<laughs> มีเปิดวอใส่เขาอีก
ก็ออกมาไม่ดูเลยเนาะ
โอ้
เมื่อเช้ามอเตอร์ไซค์ชนกันข้างหน้า
จริงอ่ะ
ครับ
เฮ้ยขับระวังเลยด้วย
เห็นนี่คลิปทริปน้ำไม่อาบยังขนลุก
เห็นเอออู้มันมาอะไรแรงๆขนาดนั้นน่ะ
ขนลุกเลย
แล้วมันก็ล้มอ่ะเนาะ เออ
เห็นคลิปคนที่ชักยังพี่
ยัง
โอ้แบบนอนชักกลางถนนแล้วก็ตายเลย
เหรอ
คาที่
เห็นมันขับมามันล้มนิดเดียวเองนะตายนั่นน่ะเขาว่ากระดูกทิ่มปอดเหรอใช่ไหม
อ่า มันเกี่ยวกันนะพี่ คนมันผอมไง
อืม เหรอ
คนมันผอมแล้วเอ
อ๋อ
น่าจะซี่โครงทิ่ม
เออ ว่าอันตรายเนาะไอ้ทริปน้ำไม่อาบเนี่ย
กราบ
เออเคยไปไหม
ดูขนลุกเลย ไม่เคยอ่ะไม่เคยคิดจะจะไปหรอก
อ๋อ เนี่ย เออทำไมเขาขับเร็วขนาดนั้นน่ะ มันต้องเร็วขนาดนั้นบอก
มันก็ตก มันก็ไอ้นี่อยู่พี่ดูนอนขี่กันขนาดนั้นเนาะ
โอ้ ไปก็ไปธรรมดาก็ได
ไอ้แค่เรานั่งขี่นี่ยังจะรอเร่เลย
้ อืม โอ้ เราก็ไม่ได้แบบไอ้ไปดราม่าเขานะแต่ว่า
ครับ ครับ ใช่ครับ
ไปอ่ะไปธรรมดาก็ได้ขับไปธรรมดาน่ะหรือว่ามันถึงช้าวะ
รถสองจังหวะไปงั้นนะพี่
บอกมันต้องมันต้องขับเร็วใช่ไหม
รถสองจังหวะมันต้อง ต้องต้องเปิดให้ให้วาล์วเปิด
เออมันต้องวาล์วเปิด
ใช่
อืม ถ้าวาล์วไปเปิดเครื่องมันร้อน
ใช่ครับพอเปิดปุ๊บ
อ๋อ
นู่นแหละอยู่บนฟ้า
เหรอ โอ้โอ้ โอ้วิ่งกันสนุกเลยว่ะ
วันน้ำมันหมดไปแปดร้อยบาท
เฮ้ย โง่อีกแล้ว
จริง
ขับรถตัวเองก็บอกหมดแปดร้อยขับรถพี่ก็บอกหมดแปดร้อย
เอาอีกแล้วผมหมดบอกพี่หมดพันห้าพี่เชื่อไหม
เออ <laughs>
ก็เติมมาอันนี้
เอออะยังไง
ถ้าที่เติมมา
ตอนแรกมาเต็มถังเนาะ
เอาวิ่งมาด้วยดิ
เออวิ่งมาอีก
วิ่งมาด้วยเอาวิ่งด้วยหมดสักห้าร้อยอ่ะ
เออ อืม
ก็เมื่อวานเติมก็เท่ากับเหลือเท่าที่วิ่งมาถึงบ้านผมวันนั้นเท่ากัน
อ๋อ ก็ ก็เติมไปพันหนึ่งเอาแสดงว่าหมดพันหนึ่งดิ
ครับ แปดร้อย
อ๋อเหรอ
ผมกะผมกะเอาแต่
สิบห้าเที่ยวหมดแปดร้อย
แต่เกเหมือนจะหลอกหน่อยมันขึ้นขึ้นลงลงบางทีมันไม่ไม่ได้เป๊ะขนาดนั้น
อ๋อ อืม เอากะกะเอาเนาะ
ใช่ครับ
ก็ประมาณนั้นแหละอืม
ไปเรื่อยๆครับ
โอ้แปดร้อยก็ได้อยู่ดิ
บายพี่
อืม
นิ่มเลยครับไม่เหนื่อยเลย
ขับนิ่มเลยเหรอขับไม่เหนื่อยเลยเหรอ
ใช่ครับ
ระหว่างรถตัวเองกับรถนี้คันนี้ขับคันในเหนื่อยกว่า
พูดไม่ได้เดี๋ยวน้อยใจอีกคันนั้น
อ้าว
<laughs> เท่ากันดีกว่า
<laughs> อ่าเอาเท่ากันเหรอ
เอาเท่ากันดีกว่าเท่ากันดีกว่าเมื่อคืนโดนทุบรถ
โอ้ ฮะ ใครทุบ ฮะ
หลอนหรือเปล่าไม่รู้
ผีเหรอ
น่าจะใช่มั้งพี่
อืม
ตุ้ม รถผมนะ
เอาเหรอ เอา
กำลังแบบ ผมนอนหน้ารถไง
เอา
คันนู้น
มีบ้านทำไมนอนหน้ารถอ่ะ
สบายกว่าเนาะหนาว
โอ
มั้นกึ่งหลับกึ่งตื่นนะพี่
โอ้ย ผีอำหรือเปล่า
เสียงดังตุ้มเอาแล้ว
อื
ก็เลยลุกมาดู
มดำร่วงหรือเปล่า
วางดำไว้พี่
เหรอ
เพราะตอนเช้าผมทุบรถไง
อ๋อ
คิดว่ากุญแจอยู่ในรถ
เหรอ
โมโห
แล้ว
มองเห็นพี่
เออ โอ้วิ่งเส้นนี้เลยใช่ไหม
ครับเขาไปเขาไปนู่นกันหมดเลย
ไม่ไปเส้นนู้นเลยเหรอ อืม นี่ได้เป่ากงเป่ากองไหมเนี่ย
เป่าแล้วเรียบร้อยตอนเช้าล้างล้อให้แล้วด้วย
อ๋อ หม้อนงหม้อน้ำได้เป่าไหมเนี่ย
เรียบร้อยครับ
อู้อะไรจะดีขนาดนี้วะ จ้างยาวเลยเนี่ย
ไหลแทบหลุดยกหัว
<laughs> นี่เหรอนี่เดี๋ยวไปติดไอ้นั่นอยู่
ไอ้ล็อกยกไฟฟ้าแล้วพี่
ไอ้ เออยกไฮดรอลิกเลย
มันไม่มีตัวจับยกไงไอ้ตัวจับยกมันอยู่ตรงบางโคนใช่ไหม
เออ
แล้วมันเหมือนจะหักอะผมไม่กล้าดึง
เออหักใช่
ผมผมก็เลยต้อง ต้องดัด
นี่มาใกล้ช่างต่อแล้วว่าจะไปทำนี่
เอ็นตัวเงี้ย
เดี๋ยววิ่งงานก่อน
เอ็นตัวแล้วก็
เออ
ต้องดันขึ้นน่ะ
อืม
นี่ปวดหัวไหล่เลย
โอ้ย
ต้องมีค่ารักษาพยาบาลนะเนี่ย
นี่ สามสิบบาท
บัตรฟรี
สามสิบบาทรักษาทุกโรคไง
บัตรทองบัตรทอง บัตรทอง
เออมีไหม
มีครับ
อืม
ต้องทำกันชนยกด้วย
เขาทำไอ้นั่นให้ยังเนี่ย
ยัง
ทางไง
ยังครับ
อุ้ยไม่ต้องทำหรอกยกอะคันนี้มันสูง
สูง
อืม อันนี้เทตรงไหนนี่ยังไม่ได้ดูที่เท
เอตรงท้ายครับ
เหรอ
ครับ เอฟังโลตัสพี่
อ๋อ เทง่ายเลยเหรอ
เทง่ายครับ
ไม่ถมสระแล้วบ่
ไม่รู้เขา
อืม
ไม่รู้จะ
เอาละครับเรามาถึงบ่อดินแล้ว
เอ็น พี อาร์ ซี เอส เค
ไหน
เนี่ยคันสีน้ำเงิน
ม่วง
เอา ซี เอส เค พี่ลองไปดูดิ
คันไหน
เนี่ยคันนี้ เชื่อไหม
ไม่เชื่อ คันนี้นะ
ใช่ ซี เอส เค ลองไปดูพี่ลองไปดูลองไปดูดูดูเครื่องนะ
จริงอ่ะ
น่ะ เห็นไหมเห็นหลังเครื่องไหม
ซี เอส เค จริงอ่ะ
จริงกันนะ
ซี เอส เค ใช่ไหมลงไปดู
นั่นน่ะลองไปดูดิ
โอ้ เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ มองไม่เห็นเสี่ยP ว่ายกดำแล้วมันสั่นน่าจะเป็นกับเพลา เพลาเกียร์ฝากหรือเปล่า เดี๋ยวนะ โอ้ดู ดังกันไหนวะน่ะ ยกใหม่เด้อเดี๋ยวดูก่อน ยกใหม่ วางก่อน เดี๋ยวดูเพลาก่อน โอ้ย ไหนว่าอาจารย์บีแล้ว อ่านไม่เข้าเหรอ อายกก่อน ถ้าถ้าไม่เร่งมันสั่นไหม อ๋อ น่าจะเป็นกับเพลาแหละ น่าจะเป็นกับเพลาอ่ะ
กากบาท
อืมใช่ อืมเสียง ไหน ซี เอส เค ยิงบอกคันนั้น
จริง
ดูหน่อยสิ อ้าวไหนคนน่ะ เขาไม่วิ่งงานอ่ะ เฮ้ย ดูไม่ออกเลย โอ้ดูสภาพรถดิ หนักกว่าเราอีกดูช่วงงาน <laughs> เออ โอ้เออโชว์กล้องอีกแล้วเว้ยเออ โอ้ เออ สุดจัด ไปไปใส่ดิน โอ้วันนี้คนแจกตัวหล่อมากเลยดูดิใส่แว่นดำมา
มันแสบตา
อ๋อแสบตาเออแสบยายด้วยไหม
มันแสบแล้วแดด เอามาขึ้นเอ้ยมันไม่ใช่ผม
หืม
เมื่อวานยังไม่ได้ลงนี่
ยังเลย
ผมค้นดู
อ๋อ
เห็นแต่วันก่อน
ครับ
เห็นแต่หมอนี่
อืม
ฮะ
แจกตัวยังนี่ ป๋า
ยังเลย เห็นแต่หมอนี่เองเมื่อวานนี่
อ๋อเดี๋ยวลงพรุ่งนี้ ป๋าบอกตามไปดู ใน YouTube ยังไม่เจอเลย ไป เอาสองใบนะ <laughs> ขับอีกด้วย ใบเดียวก็พอ เสียรุ่งเสียรุ่ง น่าจะเป็นกับเพลาไม่ได้ตั้งศูนย์เพลากากบาทนะครับ งานยาวครับ ไปได้ยัง
อย่าง
โอ้
ใส่เยอะจัง
ใส่ตามแรงรถน่ะ
อ๋อรถรถแรงใส่เยอะ
รถเราแรงครับก็ใส่เยอะใช่ เออ
ดูไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่
วันมา
เอา ไม่ดับอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไอเหยียบ
อืมโอ้
ชิงเขามาเร็ว เขามาเร็วไม่ต้องเหยียบคันเร่งไง
นะ ขนาดนั้นเลย
ครับอันนั้นปล่อย
งั้นเราทำคันเร่งมาทำไมอ่ะ
แต่อ้าว
อืม
หมายถึงว่าไม่ต้องแบบเหยียบเบิ้ลออกอะไรอย่างนี
อ๋อ้ เอาไม่ต้องเหยียบเบิ้ลออกเหรอ
คันนี้ครับใช่ครับ ต้องหารอบหน่อย มัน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 อย่างเงี้ย
อืมติดบ้างยังนี่
ไม่ไม่ติดแล้ว
ยัง
ไม่มีติด
อ๋อ
อุ้ยผมขับมันจะไปติดอะไร
โอ้
แต่ถ้าคันสีน้ำเงินนะคันนั้นไม่แน่
เนี่ย
ขับอย่างนั้นถ้าจมก็จมลึกอ่ะ
เมื่อกี้แกออกตัวยังโหดเนาะ
โอ้ขับขับแรงชิบหายเลยพี่
เออ
พาตุ๊กตากูไปไหนอีกตัว้ล่างไอ้เหี้ย
นี่โอ นี่นี่โดนด่า <laughs> โอ้ รายได้สองทางเลยว่ะ โอ้โห
นี่ไป
รับจ้างขับคันนี้คันนั้นก็เอาค่าจ้างทางนี้ไปจ่ายทางนู้น
ก็ไม่ได้ไม่เสียพี่
เออ
นี่ว่า
โอ้นนเริ่มอัดฟางกันแล้วนน
อัดฟางพูดถึงก็น่าอัดนะพี่ราคาน่าจะ
โอ้ยตรงนี้นี่ต้องหลบตลอดเลยว่ะ
แถวบ้านนี่เขาได้กันวันละหมื่นอัดฟาง
อัดอัดฟางนะ
ครับ ก้อนละเท่าไหร่นะสิบสิบหกบาท
อืม เออ เออ
ต้องเปลี่ยนซีโคมี
เกียร์ เกียร์สามเป็นงี้เลย
เกียร์สามดังอยู่เกียร์เดียวเลยพี่
ความรู้สึกเอ่อ ความประหยัดน้ำมันคันนี้กับ เจ็ด อี นี่ยังไง เท่ากัน
เอ่อ ประหยัดคนละแบบอีก
อ้าว ยังไงอะ
มันก็แบบ ปั๊มสายมันจะประหยัดกว่าอยู่แล้ว
เหรอ
ครับ
อีคอมมันเร็วดิประหยัดกว่า
มันเร็วมันกินกว่ายิ่ง remap นี่ยิ่งตัวตัวดีเลย
อ้าวแล้วไปรีทำไมอ่ะถ้ามันกินอ่ะ
อ้าวไม่รีมันก็ไม่แรงไงพี่
อ้าวเหรอ
แต่ปั๊มสายทำปั๊มก็กินเหมือนกัน
อืม
แต่อยู่ที่ว่ากินมากกินน้อย
เหรอ
กินเยอะกินน้อยอยู่ที่คนขับ
อืม
กดเยอะกินเยอะ
อยู่ที่อยู่ที่จีน
ครับ
อืม
แล้วไปเรื่อยๆกัน แปดร้อยเก้าร้อย
จากคอมมันเร็วหรือว่าจะปั๊มสายขึ้นอยู่กับการขับ
ใช่ครับ
อืม
อย่างคันสีชมพูนะวันละพันกว่า
เออ ฮะ คันไหน
<laughs> เมกา
เมกา
ครับ
ว้า
น้ำมันพันกว่าบาท
อืม
แล้วจะหลวดแล้วพี่
เออ นี่ปกติเจอไอ้หลังเตาเนี่ยโดดกว่านี้อีกนะ
ใช่
ถ้าไม่ใส่โช้คอะ
ของผมโดดนะคันตรงนี้
นะ
ของผมโดดเลย
อืม
คันนี้ไม่โดดเลย
โอ้ยถ้าทำคอยกนะเสียงน่าจะโหดกว่านี้นะ
โอ้ อยากอยู่พี่
เออ
อยากให้พี่ทำอ่ะ
เออ ตัง
ยังเงียบ
ตังตังตัง เบิกตังก่อน
พร้อมโอน
พร้อมโอนนะ
พร้อมโอน
พร้อมโอนหรือพร้อมเพย์
พร้อมพร้อมเพียบ มันจะสนั่นเลยพี่คอยก
นะ
มันจะโล่งเลยครับ
โล่งเลยเนาะ
วิ่งดี
เออเว้ย นี่เราก็เดินทางมาถึงที่เทแล้วนี่ของถม กำลังตั้งเลยครับ
อ้าว พี่เชื่อซื้อกาแฟฝากหรือเปล่า
หืม อะไร
พี่เชื่อซื้อกาแฟฝากผมหรือเปล่าผมบอกเมื่อกี้ไง
อะไร อะไร
เอา อยากกินกาแฟ
อ้าว
ขอบคุณครับ
อืม
<laughs> ปวดหัวพี่
กินแล้วกินอีกนี่ก็กินอะไรนี่อันนี้
กระเจี๊ยบ
อ๋อ
ไม่กินมันปวดหัวพี่
นี่
หรือว่ากินกาแฟนู่นแหละเหยียบแปดแสนเลยนี่
ดีดยันหกโมงเย็นอ่ะ
<laughs>
<laughs> เขาเลิกหกโมงเย็นไหมนี่
ห้าโมงครับ
เหรอ
วันห้าโมงเป๊ะเขาจอดกันหมดเลย
อืมโอ้ยอะไรจะตรงเวลาขนาดนั้น
เอ้เขา สงสารคนแจกตั๋วเนาะ
อืม
ไม่ได้พักเลย
เ
ข้าวคือก็ไม่ได้ออกไปกิน
ออ ไอยังขุดอยู่ไหมเนี่ย
แต่งคอพี่
เหรอ อู้งานนี้ยาวครับ โอ้โหฝุ่นไล่ตามหลัง เทได้ครับ อืม อืม เอ
ไม่กล้า
สุดยอด
กดเลง
โอ้สั่น
สั่น
แต่งั้น เอาแค่รอบนี้แหละ
ใช่เนี่ย
ไม่ต้องกดเยอะ
เนี่ยผมเหยียบประมาณนี้
ใช่เพราะว่าเพลาน่าจะไม่ได้ตั้งศูนย์มา
อ๋อไม่
อืม
อ๋อไม่ได้ตั้งศูนย์
อืม
ไม่ไม่ไปตั้งศูนย์ของล้อพี่
ก็ว่าจะเข้าอยู่เนี่ย <laughs> ประมาณนี้ครับคลิปนี้เจอกันใหม่ครับ ว้า
เบรกเบรก เดี๋ยวมันวางแรง